ก็สวัสดีคนใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยผมอยู่เกม Dragon Ball Legends อีกแล้วนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยผมทำคลิปเกี่ยวกับการ์ดใหม่ของเจ้าโงกุล แอล เอฟ ขั้นสามนั่นเองนะ ซึ่งพี่แกถือว่าเป็นตัวละครที่มาแล้วโคตรขี้กากเลยนะครับ แม่งน่าผิดหวังมากเลยนะ คือ unique เขาเนี่ยกว่าจะเต็มเนี่ยมันน่าจะใช้เวลานานมากๆ กดไพ่ประมาณ สิบ ใบถึง สิบเอ็ด ใบอะซึ่งใครอยากจะเอาไพ่ สิบ ใบไปโยนทิ้งอะเข้าใจความหมายใช่ไหมเป็นไพ่ที่เราต้องกดโจมตีเขาสิบ ใบอะเออเพื่อให้มันเก่งขึ้นกระจึงนึงอะแม่งกากมากเลยนะครับ และในวันนี้เนี่ยพี่แกก็มีไพ่ส่วนตัวของตัวเองออกมาแล้วนะเดี๋ยวมาดูความสามารถไพ่กันเลยนะครับ อ่าใบนี้นั่นเองนะ Victoria Fish อ่าหมัดแห่งชัยชนะนั่นเองนะครับ โดยใบที่ผมมีเป็นแค่แซดธรรมดานะแล้วคงไม่ปั้นมากกว่านี้นะครับ พี่แกเนี่ยได้บวก damage ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ถือว่าเยี่ยมอยู่นะครับ ทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ หมัดกับ Blast แล้วก็ในส่วนช่องที่สองนะ มันจะได้บวกเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด้งเลือดแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมัดกับ Blast เนี่ย เราจะถึกขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าในทีมเราเนี่ย มีแบบว่าแท็กมูวี่หรือว่าแท็กซุนแฟมเนี่ยสามคนอยู่ในทีมนะครับ สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในส่วนของช่องที่สามเนี่ย ก็คืออันเนี้ยผมพูดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้สีแดงอ่ะไม่ต้องเล่นนะ คือคุณต้องหาสีแดงเท่านั้น ย้ำว่าสีแดงเท่านั้นนะครับ ตรงอื่นจะทุเรศยังไงก็ได้นะ แต่ว่าช่องสุดท้ายยังไงก็ต้องเป็นสีแดงนะครับ ช่องอันนี้ผมขอสรุปแค่ช่องสามเนาะ ช่องสามเนี่ยมันจะบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะ ค่า blast ลดลง สิบ นะครับ ที่สำคัญสุดคืออย่างนี้ unique เนี่ยชาร์จเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วก็บวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะของการ์ดฟ้า ตอนที่ unique unique เราเต็มแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามันไม่สำคัญนะ สำคัญที่ว่าพี่แกเนี่ยรี unique เร็วขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าการที่แกเนี่ยรี unique เร็วขึ้นเนี่ยมันทำให้แกเนี่ยโหดหนักแค่ไหนนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวนะ ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เข้มมากนะ อย่างน้อย art มันก็เท่นะ <laughs> แคปหน่อยแล้วกัน แล้วทุกคนก็คงได้เห็นต้นคลิปไปแล้วนะครับว่าทำไมเนี่ยผมถึงรีวิวตัวนี้ช้านะ เพราะว่านั่นแหละฮะสภาพกูสุ่มไม่ได้ S เลย เอ้ยกูสุ่มไม่ได้สีแดงเลยนะครับ เพิ่งจะได้สีแดงมาเองนะ แล้วเงินก็หมดตูดด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูในเกมเลยนะว่าพี่แกเนี่ยจะคุ้มที่คุณหาการ์ด Z ของมันหรือเปล่านะ หมายถึงว่าการ์ดช่องสามสีแดงก็พอ โอเค let's go โอ้โห พี่คนนี้อย่างเท่อะ กดติดตามหนึ่งก็กดกระดิ่งหน่อยละกัน แล้วก็ อืมเดี๋ยวแม่งฝีมือกากชิบเป่งเลย กด dislike แม่งเลยกัน โอ้เดี๋ยวเขาหล่อว่ะ กดไลค์กัน ก็มาในทีมแรกกันเลยนะผมเรียกว่าเจอทีมมูวี่อย่างเงี้ยตึงๆเลยนะครับจังหวะนี้ แต่ว่าทีมเรานี่ก็จะตึงไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าทีมที่ผมเล่นมาก็เล่นมี buff เหมือนกันนะนะ มาดูจังหวะนี้กันเลยนะว่าใครได้เปิดก่อนเสียเปรียบก่อนนะ อ้าว แล้วจังหวะนี้คือผมได้ทำ damage ก่อนเลยนะ เราการ cover change อยู่ ห้า วินาทีถ้วนนะครับ เพราะงั้นผมก็จะไม่กลัวเลยนะ จังหวะนี้เอาขั้นสามมาทำ damage เลยครับ ชาร์จให้มัน drop combo หลุดนิดนึงนะจากนั้นทำการต่อยโจมตีเลยนะครับ เมื่อกี้คือว่าคลิปอันเก่ามันเด้งขึ้นมานะไม่มีอะไรนะครับ อ่า ได้โจมตีเพิ่มเลยนะครับ ถือว่า damage ขั้นสามที่มันทำการแบบว่า buff มาแล้วเนี่ย ถือว่าหวือหวาพอสมควรนะ แต่อยากให้ทุกคนจำไว้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมี buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ ทำให้มันเก่งขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับ อ้าว แล้วจังหวะเมื่อกี้ก็สวยมากเลยนะ คือผมพลาดเองนะครับ แต่ว่าเขาก็ดันปล่อยออกมาพอดีผมเลยชื่นใจมากๆเลยนะ ก็โจมตีเพิ่มไปก่อนเลยครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถ cover change ลงมาได้เนาะ ต่อให้ cover ลงมาเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรที่จะโดนอยู่แล้วนะครับ ตีไปเรื่อยเพลินๆเลยนะฮะ จังหวะนี้ตอนนี้คือคิดอยู่นะว่าเขาจะปล่อยตายหรือเปล่านะครับ อ้าว แล้วปล่อยโกคูเด็กตายเลยนะฮะ ถือว่าโชคดีของเรามากๆ คือผมคิดว่าน่าจะควร save ไว้มากกว่านะเมื่อกี้นี้ ดูสถานการณ์นิดนึงครับ อ่า แล้วแท็บไม่เลิกงี้ผมรำคาญหมั่นไส้หมั่นเคี้ยวนะฮะ ดูสถานการณ์แล้ว Rising ยัดเลยนะครับ ไอ้หมอนี่มันไม่ยอมเปลี่ยนตัวละครด้วยนะ อืม อีโก้มันหนานักนะครับ ต้องโดนผม Rising ยัดแบบนี้ โอ้โห โชคดีเข้าข้างผมอยู่นะฮะ ไป ใช้โกคูสามค่าเจ้าจาเนมบรา ยู แอล ไปเลยนะฮะ พิว อ๋อ แล้วก็ทีมที่ผมหยิบมาผมลืมพูดเลยใช่ไหม มีจาเนมบ้านะครับ แล้วก็โบลี่เลยขั้นสามนั่นเอง โดยส่วนตัวเนี่ยเอาโบลี่มาแก้ทางไอ้ตัวที่จะมาทำการตืบเจ้าจาเนมบ้าของผมนั่นเองนะฮะ จังหวะนี้ที่ผมยืนนิ่งรอรับเลยนะครับ อ่า แล้ว ultimate จบเกมไปง่ายๆเลยนะฮะ ชักปลั๊กไหม ไม่ชักปลั๊กด้วยนะครับ คือเขาอาจจะคิดว่าเขายังมีโอกาสชนะผมได้อยู่นะ ซึ่งถือว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องแล้วนะฮะ เนี่ยอะไรก็สามารถพลิกได้นะ ถ้าใจเราแน่พอนะครับผม อ้าว ตอนนี้คือตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ยอมใจจริงๆเลยนะฮะ มาในแมตช์ที่สองกันเลยนะครับ ทีมหน้าตาคล้ายเมื่อกี้นี้เลยนะ แต่รอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะ buff เป็นเจ้าจานิมบ้ากับซามัสเนี่ยมาเข้มกว่านะครับ buff Regeneration นั่นเอง ดูสถานการณ์หน่อยนะครับ ยังไง ฟึบ จังหวะนี้ผมปัดหลบไปก่อนนะฮะ แล้วเปลี่ยนตัวละครไป ฟึบ อืม ตอนนี้ยิง blast เลยนะ โอ้โห ผมโดนโจมตีนะครับ แต่ว่า damage เนี่ย take ไม่แรงนั้นนะนะ ตรงนี้คือผมต้องรอดูนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะเปลี่ยนตัวหรือว่ายังไงนะครับ ผมไม่ได้ใช้เจ้าโบลี่เนี่ย อ้าว แล้วเบโต้ลงมาจังหวะนี้นะครับ ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถ change โบลี่ได้นะ ต้องรอดูว่าจังหวะนั้น อุ้ย หลุดพอดีเลยนะครับผม รอ ฟึบ เปลี่ยนตัวแล้วตีเลยครับผม สวยงามพระรามแท้นะฮะ จังหวะนี้คือซามัสเนี่ยต่อให้มาเนี่ยก็ไม่ได้ลดคีผมนะ เพราะว่าจานิมบ้าเนี่ยมี anti การลดคีนั่นเองนะครับ สวยมากๆ ใช้การเขียวเรียกการ์ดขึ้นมือก่อนเลยนะครับ ไป จะได้ฟันทำ damage เพิ่มนะ แต่จาเนบ้ามันลงมาอย่างเงี้ยโดน damage ไม่ค่อยแรงเลยนะครับ ขั้นสามนี่ผมขอหยิบตามสถานการณ์พอสมควรเนาะ คือแบบว่าจะไม่ฝืนหยิบลงมาเล่นนั่นเองนะ คือเล่นตัวละครไหนเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้คุณเนี่ยฝืนหยิบมาเล่นนะครับ มันทำให้เกมเล่นยากนั่นเอง จังหวะนี้ผมสวนเข้าไปสุดระยะเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกกะว่าจะเคลียร์ให้เขาออกเลยนะ อา แล้วผม drop ไปทีนึงนะครับ คือผมตั้งใจจะเอา Unique เขาออกนะ แต่เหมือนนั่นแหละครับ ก็ดูดิ โอ้โฮ เนี่ย อันนี้คือวิธีแก้ เอ๊ย วิธีแก้ทางจาเนบ้าอย่างหนึ่งเลยนะครับ การให้คุณเนี่ย drop combo นิดนึงนะครับ ทำให้จาเนบ้าเนี่ยมันลุกลี้ลุกลนหน่อยนะ ต่อให้เราโดน Unique เขาเนี่ย มันก็จะเป็นการแบบว่าให้เราสามารถเลือกตัวละครมา chain ได้พอดีนะครับ ถือว่าเราได้เปรียบทั้งหมดเลยนะ โดยส่วนตัวนะครับ อันนี้คือแนวคิดของผมนะ เปลี่ยนตัวละครมาเลยนะครับจังหวะนี้ คือผมใช้จาเนบ้าเนี่ยตีเขาก่อนสองครั้งนะครับ ให้ซามัสเนี่ยมันเสียพวก debuff ของมันไปก่อนนะ ที่มันจะให้ debuff กับเรานั่นเองนะครับ เท่ากับว่ามันจ่าย debuff ครบแล้วงั้นผมก็ตีธรรมดาธรรมดาสบายใจได้เลยนะ จังหวะนี้คือรีบเก็บ Unique ให้มันเต็มก่อนเลยนะครับ ข้อเสียของขั้นสามนี่คือแบบว่าไม่มีเรียกไพ่เร็วขึ้นน่ะ แบบมันเรียกช้ามากแล้วเกม ping นะครับจังหวะเนี้ย คือผมเบื่อมากเลยนะการที่เล่นเกมแล้วมัน ping แบบนี้นะครับ อื้อฮือ เราดูจังหวะนิดนึงนะครับ อา เนี่ย นี่คือผมคิดว่าเขาน่าจะมีแบบว่าการ์ดเขียวแน่นอนนะ ผมเลย Rising ยัดเลยนะครับ แล้วเปลี่ยนตัวเลย อย่างงี้สวยนะครับ แจ่มแมว แล้วเรามี Blast ในมืออย่างงี้ด้วยครับ ยิง Blast เลย แล้วเขาเอาซามัสลงมานั่นเองนะครับ จังหวะนี้ผมเลือกจะฆ่าซามัสซื่อไปเลยนะครับ เพราะว่า Unique เราเต็มแล้วด้วยนะครับ น่าจะแรงพอสมควรแล้ว ก็ทำการพุ่งไปแล้วก็ Dragon Fish ไปเลยนะครับผม ฮิว กินแม่งเลยนะครับ เรียบร้อย การดูสถานการณ์นิดนึงยังไงฮะ ยิง Blast ยัดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทำการหมัดมาเนี่ย ก็คือทน Blast Armor ไม่ไหว ชิบหายแล้วโดน Rising ครับผม อันนี้คือไม่ได้อยู่ในการคำนวณของผมนะครับ ก็ที่เขายืนนิ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเขารอ Rising หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจอะนะ ก็ผมน่าจะตุยเยสแล้วนะครับ ไม่น่าหลบพ้นนะผมคิดว่า เฮ้ย หลบพ้นมา โอ้โฮ ดวงยังมีพระเจ้ายังคุ้มครองอยู่ครับ ตอนนี้ไม่ Quick Move โอ้โฮ มันเติมเลือดแล้วนะครับผม เรียบร้อยมันปั่นหลบ แล้วผมปั่นหลบ เอ้ย โดนแถบดักไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยไม่รอดนะฮะ ฮึบ เปลี่ยน โอ้โฮ Ultimate โอ้โฮ ไม่โดนนะครับผม เกือบแล้วนึกว่าโดน Ultimate ยัดหน้าไปแล้วนะฮะ คือมีตาหนึ่งนะหรือหลายๆตาเนี่ย ผมเนี่ย ping มากๆเลยนะ จังหวะที่ปัดหลบได้แม่งไม่หลบนะครับ แม่ง ping โคตรเบื่อเลย โคตรน่ารำคาญเลยนะ จังหวะนี้คือมาต้านหมัดระหว่าง ยู แอล กับ ยู แอล แล้วนะครับ อืม ผมรอดูแบบว่าหลอดมันเด้งเร็วแค่ไหนนะ อา แล้วผมกดชนะไปได้นะครับ ดูซิยังไง อ้าว ชักปลั๊กหนีไปเลยนะ กลัวกล้ามแบบว่าอันบักของผมนั่นเอง ทีมถัดมาก็เป็นทีม เอิมทีมเหมือนไซย่าเลยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไซย่าสักทีเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดูรูปทีมก่อนนะ อ่า ที่หยิบมาก็มีจีเรน กีนิว แล้วก็สีน้ำเงินนะ ไม่รู้ว่า buff เป็นสีมาหรือเปล่า ว่าทีมแม่งดูไม่ match กันเลยนะครับ ไม่เป็นไร ก็ตีกับเพิ่มไปเลยนะฮะ จังหวะนี้การคอมเชน ห้า วินาทีด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวไอ้สองตัวนี้มันจ้วนเจี้ยนกับเราอะนะ ตีเพิ่มไปไม่ต้องคิดมากนะผม ตัวนี้ไม่ลดกิเราด้วยนะครับ ตีเพิ่มอีก เอาขั้นสามมา take damage เลยนะ คือจังหวะนี้จีเรนต้องลงแล้วนะครับ แต่ว่าผม drop combo ก่อนหนึ่งทีนะ เพราะคิดว่ายังไงจีเรนมันลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง เพราะเราชนะสี่นะครับ อืม แล้วผมก็ไม่อยากติดการแบบว่า debuff ของจีเรนด้วยนะครับ จีเรนเนี่ยมันมี debuff อยู่นะ ก็คือเมื่อมัน cover change ลงมานะครับ มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนแบบคูณการ์ดอะโดนเพิ่มแต้มการ์ดเนี่ยประมาณ สามสิบ กว่าใบเองสามสิบ กว่าการ์ดเลยนะ ซึ่งมันบวกเยอะมากๆแล้วก็น่ารำคาญนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยหลีกเลี่ยงอะนะ อะจังหวะนี้รู้สึกว่าฆ่าให้ตายได้คือฆ่าเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลายุสู้นานนะยุเฉยเลยเฮ้ยโอ้โฮแล้วเขา change นะครับเขาตั้งใจจะ save เจ้ากีนิวไว้โดน Rising หรือเปล่านะ ดูสถานการณ์นิดหนึ่งยังไงครับโอ้โฮแล้ว Unique ผมเต็มเรียบร้อยนะครับผมรอจังหวะปัดข้างแล้วต่อยเบยนะครับผมตัวเขาเนี่ย cover change หมัดทั้งสองคนนะเพราะงั้นผมจะ blast อย่างเดียวนะครับเรียบร้อยจีเรนน่าจะตายนะ ที่ผมคำนวณไว้นะครับ จังหวะนี้คือ ultimate ยัดเลยอ้าวไม่ยัดเหรอวะเนี่ยอะไรของผมวะ สงสัยจะเก็บไว้ใช้ก่อนนะครับ อะดูสถานการณ์อีกรอบหนึ่งว่ายังไงซีนะครับ อึ๊บปัดหลบก่อนนะครับเรียบร้อยต่อยตายเลยนะจังหวะนี้คือยังงก ultimate อยู่นะอ้าวไม่ตายเฮ้ยมึงยื้อเกินกูพากย์อยู่สองรอบนะไอ้หมอนี่ คือไอ้กีนิวนี่มันก็ไม่ได้การ์ดเขียวไม่ได้การ์ดฟ้านะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มึงจะแปลงร่างติดมึงยังแปลงติดอีกนะคือดวงเขาดีมากๆเลยนะครับจังหวะนี้อาแล้วผมเห็นแล้วนะ ultimate ยัดไม่ทันจริงๆนะครับผมจังหวะนี้โบลี่ลงมา change รับเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยการ์ดฟ้านะเพราะโบลี่เนี่ยมันรับทั้งก้างการ์ดฟ้าการ์ดเขียวได้เลยนะครับเนี่ยความโกง บึ้มอื้อฮือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดเลือดขอบคุณนะ ปัดหลบก่อนนะดูจังหวะอีกทีโอ้ชิบหายแล้วนะครับ จังหวะนี้มีโอกาสผมจะโดนได้นะแต่ว่าผมไม่ได้ชาร์จ step แก้ไว้นะครับแล้วผมก็ชาร์จไม่ค่อยติดด้วยนั่นไงครับโดนเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ทำการปล่อยโดน damage ไหลสักนิดหนึ่งนะครับ จังหวะนี้คือผมเลือกที่จะเปลี่ยนตัวละครเลยนะอื้อฮือแล้วเหมือนเขาน่าจะหลุดนะผมคิดว่าน่าจะเป็นการ drop combo หรือเปล่านะครับอาไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าโชคดีเข้าข้างเขาอยู่นะครับปึ๊บๆๆต่อยโดนเรียบร้อยนะครับการ cover change ห้าวินาทีอีกแล้ว ตัวมันถือว่าเป็นการเลือกใช้ cover change ที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ตีไปคิดว่าน่าจะตายเลยนะครับผมยิงการ์ดยัดสองใบเลยไม่ให้โอกาสคิดนั่นเอง จังหวะนี้จีเรนมันสามารถรับหมัดเราได้นะเราต้องดูสถานการณ์ดีๆปัดหลบเรียบร้อยนะครับแล้วผมน่าจะการ์ดฟ้าตามหรือเปล่าใช่ไหมโอเคนะครับถือว่าทำงานได้ถูกต้องนะครับไม่เสี่ยงนั่นเองโกกุลเนี่ยมันรับไอ้นี่เองหมัดนะครับ อะจังหวะนี้คืองกแล้วนะครับดูสถานการณ์ดูเชิงแล้วงกนิดหนึ่งนะครับต้องเปลี่ยนแล้วนะครับมันงกไม่ได้แล้วนะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งฟึบ ปุ๊บต่อยเลยนะครับผมต้องโอ้โฮโดน ultimate ยัดแน่เลยนะครับในใจตอนนี้แต่คิดว่าไม่น่าแค่แค่สามได้นะ damage มันมันเบาเหลือเกินนะครับไม่รู้จะพูดอะไรอะ ก็ปึ๊บจึ๊บปุ๊บๆๆเฮ้ย ท่ามันก๊องแก๊งนะครับจะมาเอาอะไรมายิงผมตายเลยครับเนี่ยอื้อฮือ นี่ก็แถบไล่ไปก่อนนะครับแถบไล่อีกทีหนึ่งครับแล้วโดนสถานการณ์นะอืมกดการ์ดเขียวก่อนเลยนะครับ ปัดข้างไหมเรียบร้อยนะครับผมรู้สึกว่าผมเริ่มจับทิศเขาได้นิดหนึ่งแล้วนะเฮ้ยปิงปิงพี่โอ้ชักปลั๊กหนีไปแล้วนะครับโอ้ ไอ้หมอนี่นี่ ทีมถัดมาเป็นทีมเหมือนฟิวเจอร์แล้วก็สีเขียวเพียวๆด้วยนะเรียกได้ว่าเซงไค buff โคตรตึงเลยนะทุกตัวเป็นเซงไค buff ยกเว้นโรเซนะเพราะงั้นผมต้องคิวโรเซให้ได้ไวที่สุดเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าตัวละครอื่นไม่น่ากลัวนะ ผมต้องคอยดูสถานการณ์ดีนะ เท่ากับว่าทีมนี้จาเนบ้าผมแพ้ทางกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้วนเลยนะ อ่า จังหวะนี้คือเปลี่ยนตัวละครแล้วยิง blast เลยนะครับ มาทำการเก็บ unique ของโกคูเราให้เร็วที่สุดเลยนะครับ ไปยิงไป แล้วเบต้าลงมารับด้วย damage นี้ถือว่าโดนไม่แรงมากนะ ถือว่าเสมอภาคอยู่นะครับ อ่า ทำการเรียกการ์ดเขียวขึ้นมือปุ๊บงั้นกดหมัดเลยนะฮะ มา ปล่อยเพิ่มไปได้อีกใบหนึ่งครับ ตอนนี้ unique เกือบเต็มแล้ว ขายแค่ใบเดียวนั้นเองนะ อื้อหือ แท็บไล่ไปก่อนนะครับ ปัดหลบ โอ้โห คนนี้เขาเก่งด้วยนะครับ ดูสถานการณ์ได้เหมาะเจาะ เอ้ย แล้วผมเลือกที่จะ change เลยครับผม ไปโบลี่ มาหัวนมมา ไปนะ จากจะโชว์หัวนมเสร็จต่อยหน้ามันเลยนะครับผม อืม ผมไม่รู้ว่าพี่แก โอ้โห แล้ว พี วี ไปได้คือสวยโคตรๆเลยนะครับ คือผมเนี่ยก็เพิ่งคิดได้นะ ตอนนี้ผมเนี่ยมีสติปัญญาที่มากขึ้นนะ คือผมเนี่ยชอบรอไว้สักแป๊บหนึ่งครับ จากนั้นค่อยกด P เอ้ย ค่อยกดแบบว่าไพ่เข้าไปนะ แต่มันกลายเป็นว่าทำให้เขาเนี่ยสามารถ พี วี ได้แทนนะ ซึ่งมันพลาดมากๆเลยนะครับ ไม่คุ้มเลยนะฮะ จังหวะนี้ปล่อยโดน damage สักแป๊บหนึ่งนะครับ อา แล้วเปลี่ยนจาเนบ้ามา take เลย โอ้โฮ แต่ผมรู้สึกว่าจาเนบ้ามึง take ไม่ไหวนะ มึงจะตายห่าเอานะครับ ก็รู้สึกว่า change ดีกว่านะครับ เดี๋ยวตาย เขาคือแบบว่ายังไงเขาไม่ยอมแบบกดหมัดเข้ามา change อยู่แล้วนะครับ ก็ปล่อยโดนนะครับ อื้อฮือ แล้วเป็นการ์ด reload ขึ้นมาด้วยนะครับจังหวะนี้ คือผมมันก็ต้องเก็บไอ้เจ้าโรเซให้ได้ก่อนนะ แต่ว่าเราจะแพ้หรือชนะต้องดูสถานการณ์ดีๆแล้วนะครับ แล้วมันมี The Blast วะเนี่ย ตัวมันยิง blast เยอะมากเลยนะครับ ดูดิ โอ้โฮ พระเจ้า อื้อฮือ แล้วคือตัวนี้คือขั้นสามตายแน่นอนนะ มันล็อกตายครับผม อ้าย ไม่ เอื้อ คือพลาดมากๆนะ จังหวะนี้คือโดนล็อกตายไปหนึ่งตัวละครเลยนะครับ อ้าวไม่ตาย โอ้โฮ อุ๊ย อย่าตุ๊ย อย่าตุ๊ย จังหวะนี้คือผมยังงกอยู่นะ อยากเก็บ unique ให้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการกด main ยังไงครับ อุ๊ย เรียบร้อยครับผม ผมกดหมัดยัดเลยนะครับ โอ้โฮ แล้วทำ unique เต็มได้ด้วยนะครับ ถือว่าไม่ผิดหวัง งั้นตามด้วย ultimate เลยนะครับ ยังไง ใครลงมาหรือเปล่า อื้อฮือ แล้วปล่อยป่าเบตายเลยหรือเปล่านะครับ คือผมจำไม่ได้ว่าพอ unique เต็มแล้วเนี่ย มันสามารถล็อกตัวละครได้หรือเปล่านะ แต่ก็ตายไปแล้วหนึ่งตัวนั่นเอง ดูสถานการณ์ก่อนนะ รีเกตหลบมันขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนตัวอีกรอบนึงครับผม ปุ๊บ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  อา แล้วผมกด main ดูสถานการณ์อีกรอบนึงนะครับผม ไป รูปเกมดูเหมือนจะได้เปรียบนะฮะ ก็ทำการโจมตีกับเพิ่มไปเลยนะ ไม่รู้ว่าจะปล่อยเจ้าโงกุนตายเกิดเนี่ย ให้มันกลายเป็น ยู ไอ เลยไหมครับ หรือว่าจะเก็บไว้โดน Rising ตอนหลังนะ ผมก็ไม่สนใจนะ ใช้แค่ Blast พอนะครับ เดี๋ยวใช้หมัดนั้นทะลึ่งมานะ นี่ยังมี ultimate อยู่นะครับ เพราะงั้นต้องระวังให้ดี มาครับ มัน มันน่าหล่อเท่มาแล้วนะครับ อา แล้วผมปัดหลบ โอ้โฮ จังหวะนี้เนี่ย คือผมกะว่ามายืนเข้มๆนะครับ รอเขาปัดข้างกัน แต่เขาเป็นการ Rising แทนนะ คือผมไม่อยากทิ้ง ultimate ไปในมือนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะ น้องๆหนูๆที่ หรือว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ย ก็แล้วแต่จะคิดนะ ทำอะไรก็ทำไปเถอะนะ โตแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมตายเรียบร้อยหนึ่งตัวแล้วนะฮะ ดูสถานการณ์นะปึ๊บปัดหลบไปได้นะครับผมรอตีนะครับโอ้โฮพลาดมากเลยล้างสีนะครับจังหวะนี้หมดเวลาล้างสีแล้วสิโอ้โฮโดนนะครับผมแรงพอสมควร Quick Move ไหมไม่ Quick นะครับยิงลาใส่เลยนะเคลียร์ Unique มันออกครับอาแล้วมันกด main เพิ่ม Unique มันต่ออีกไงไอ้หมอนี่มันหัวหมอนะครับอืมถ้าผมเข้าไป trap เอาอะนะปัดหลบข้างจังหวะสวยงามอร่ามแท้แลตะลึงเลยนะครับแต่นี่คือยิง blast ยัดไปเลยนะครับตอนนี้คือผมต้องเลือกแล้วนะว่าจะ Rising หรือไงแล้วแม่ง ping อีกโอ้โฮจังหวะนี้ผมคิดว่าผมจะควร Rising นะแต่ผมก็ยังไงอาแล้วผม Rising จริงๆด้วยนะครับสวยงามไปเลยคือผมคิดว่าโรเซมันจะลงมานะแต่ว่าโรเซแต่ไม่ลงมานะครับทำให้เราเนี่ยไม่ได้ฆ่าโรเซให้คุ้มค่าเลยนะอืมอย่างน้อยก็ฆ่า ยู ไอ ไปได้นะครับบางทีก็เกมก็ดูจะไม่ได้เสียเปรียบมากนะแต่เขาก็ไม่ได้เสียเปรียบขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยชนะสีจาเนมบ้าของผมได้นะซึ่งผมโดนสักสองใบผมก็ตุยเยสแล้วนะครับและจำที่ผมบอกต้นคลิปได้ไหมว่าเป้าหมายผมเนี่ยคือการฆ่าโรเซก่อนนะครับแล้วมันทะลึ่งมาเหลือโรเซตัวสุดท้ายอย่างงี้เนี่ยมันจะแย่มากๆเลยนะครับแล้วกูใบเดียวตายเลยนั่นเองนะชิบหายแล้วนะครับปึ๊บดูสถานการณ์ยังไงครับอ้าวแล้ว พี วี ไปได้ครับโอ้โฮคือตรงเนี้ยพูดจริงๆนะถ้าเป็นตัวละครอื่นเนี่ยคงสามารถปิดเกมโรเซไปได้แล้วนะครับแต่ดู damage ของเจ้าขั้นสามสิครับโอ้โฮจั่วไพ่เร็วขึ้นก็ไม่มีพี่พี่เหลือคนเดียวนะพี่โอ้โฮจังหวะนี้ผมรอเขาปัดข้างแล้วนะครับเพื่อเป็นการแบบ save combo นะครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรมาช่วยผมได้อยู่ดีนะแม่งเอ๊ยการแถบหยุดการโรเซไว้ก่อนนะครับรีเกมหลบก่อนโอ้ไม่ไหวแล้วนะครับโอ้คือผมว่าผมพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะแต่ว่าขั้นสามมันจั่วไพ่ช้านะคีแม่งก็ไม่ขึ้นอะนะครับผมนี่แหละข้อเสียของมันของจริงเลยนะอาใครจะเล่นผมแนะนำไปเล่น Piccolo ดีกว่านะทน Rising ได้ด้วยนะครับมาในทีมถัดมานะเหมือนจะเป็นทีมเออร์ไซย่าหรือเปล่านะครับแต่เหมือนทีมรวมตัวตึงมากกว่าทีมแม่งอย่างตึงเลยนะครับมาดูสถานการณ์ก่อนว่ายังไงนะครับคนนี้อาเขาถอยหลังไปผมยิง Blast ยัดเลยนะโอ้แต่เหมือนเขาจะปัดหลบได้นะครับเราสกายรอบหนึ่งอื้อฮือที่ผมเปลี่ยนเป็นโบลี่นี่ไม่คือว่าผมไม่ได้กะเรื่องดักสีเลยนะผมคิดว่าเบโต้สีแดงเนี่ยมารับเสียอีกนะครับเป็นการแบบว่าทำให้เขาเนี่ยล้างเกจหลบผมออกนะครับแต่ว่าเขานำมาใช้จังหวะที่สองแทนนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็โดนเขาต่อยยาวๆเพลินๆเลยนะแล้วผมก็รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแล้วมันเจ็บเกินนะครับโบลี่ก็ปล่อยโดน damage อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับอื้อฮือคือ combo เบโต้แดงเนี่ยมันยาวอยู่แล้วนะโอ้โฮเรื่องนี้โดนผมล็อกเลยครับเปลี่ยนเลยนะครับผมเดี๋ยวเจ็บหนักอะนะคือจังหวะนี้ถ้ากดหมัดเข้ามาเนี่ยผมก็สามารถสวนกลับได้แล้วการ์ดฟ้ามาถือว่าคุ้มกว่าเดิมอีกนะผมได้สวนด้วยการ์ดฟ้าอย่างงี้แล้วใช้ ultimate ยัดเลยนะครับขั้นสามลงมานั่นไงผมว่าแล้วนะครับไม่น่าทำไมพี่แกถึงเลือกการ์ดฟ้าเข้ามานะแต่ที่จริงผมว่ากดหมัดน่าจะคุ้มกว่านะไม่เปลืองไพ่นะครับก็ขั้นสามโดนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดได้นะก็ไม่แรงมากแล้วปัดหลบแบบ พี วี ไปอย่างสวยงามเลยนะครับจังหวะนี้คือเบโต้ลงมาก็ตายแน่นอนนะครับหวังว่าเขาไม่เบโต้ลงมาเนาะอ้าวแล้วลงมาเฉยคือผมเนี่ยคิดอยู่เลยว่าจะฆ่าเบโต้ดีไหมนะครับก็ตีเข้าไปเรื่อยก่อนเลยนะจังหวะนี้โอ้โฮเป็นการยื้อที่คมแบบบาดใจมากเลยนะครับก็มีตรงเนี้ย อุ๊ย จะพูดว่าก็ตอนนี้เนี่ยเราสามารถกด ultimate ได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาคงไม่ตายแน่นะ ผมจะรอให้เขาปัดข้างก่อน อ้าว แล้วกูไม่รอเหรอวะเนี่ย ผมกดเลยเหรอวะ ผมก็งงกับตัวเองเหมือนกัน อ้าว เล่นอะไรกูเนี่ย <chuckles> คือผมคิดว่าผมเนี่ยจะปัดข้างก่อนนะ ทำให้เขาเนี่ยเสียจังหวะนะครับ แล้วค่อยโจมตีนะ กลายเป็นว่าผมใช้เลยนะครับ งงกับตัวเองเหมือนกันนะครับ อะ ช่างแม่งกันนะครับ โอเค ต่อยเลยนะ ต่อยไม่โดน โอ้โฮ แล้วเขายัดเข้ามาทันทีเลยนะครับ จังหวะนี้มีโอกาสสูงมากที่ผมจะตุยเยสและ combo หลุดเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้แอบไล่ไปก่อนเลยนะครับ ยังไงครับ อ้าว แล้วผมการ์ดฟ้านะไม่ได้กดหมัดเข้าไป อืม เปลี่ยนเป็นจาเนบ้ามารับแทนนะครับ ตอนนี้คือเบโต้เขาล้างสีประมาณ สาม วิหรือ ห้า วิผมก็จำไม่ได้แล้วนะ เขาเปลี่ยนโบลี่มารับต่อนะครับ อืม โชว์นมแล้วก็ต่อยหน้าเมไปเลยนะครับ อ้าว หมัดเข้าไป โอ้โฮ แล้ว พี วี ได้เลยนะ คือกะว่าจะปัดหลบออกจังหวะข้างนะครับ อันนี้คือที่ผมบอกนะว่าเวลาผมเล่นใช่ไหม ผมจะรอสักวิสองวิแล้วกดหมัดนะครับ หรือว่ากด blast เนี่ยให้เขาเสีย พี วี ไปนะ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเขา พี วี หลบได้แทนนะครับ ไม่ใช่การปัดหลบนะ ซึ่งแม่งเสียดายมากเลยนะ อ่า จังหวะนี้แท็บไล่เขาได้ครับ สวยงามอร่ามแท้เลยนะฮะ อื้อฮือ จังหวะนี้คือผมเนี่ยก็ไม่มีตัวไหนเนี่ยสามารถหยุดยั้งผมได้แล้วนะครับ จังหวะนี้คือทำการเปลี่ยนตัวละครแล้วเปลี่ยนเรียกการ์ดขึ้นมาเลยนะ อ่า การยิง blast ต่อไปเลยนะ การ cover chain ห้าวินาทีอยู่แล้วนะครับ ตีเพิ่มตึงๆไปเลยนะฮะ ก็น่าจะยิง blast ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเบจิโต้บูมันลงมานะครับ อ่า แล้วมันลงมานะฮะ การการ์ดเขียวเรียกหมัดขึ้นมือหนึ่งใบก่อนนะครับ คือจังหวะนี้เนี่ยขอภาวนาให้การ์ดขึ้นมือผมอีกใบนึงได้ไหม อืม ไม่มีนะครับ อึ๊บ ปัดหลบ ปัดหลบเรียบร้อยนะครับผม แล้วผมก็ อื้อฮือ รอเขาปัดข้างนะครับ จังหวะนี้เอาขั้นสามมา take damage ต่อเลยนะ เราไม่มีการ cover chain แล้วด้วยนะครับ เพราะงั้นผมต้องยัดระยะให้สุดนะครับ และ drop combo ไปหนึ่งที จังหวะนี้ดูสถานการณ์อีกรอบนึงนะครับ ไป ฮึบ อ้าว แล้วแถบเข้ามาอย่างนี้ผมชอบเลยนะ หวานเจี๊ยบนะครับ ตีต่อ Unique เต็ม โอ้โห หวานเจี๊ยบ เราทำการยิงเพิ่มไปเลยนะฮะ แล้วก็ได้ ultimate แน่นอนจังหวะนี้ ไปยิง blast อีกใบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมจะกด main นะ เพื่อล้างเกจหลบเขาออกครับ แล้วเขาก็ไม่น่าจะมี Rising แล้วนะ เพราะงั้นผม ultimate ยัดเข้าไปเลยนะครับ ไม่มีทางหนีแล้วนั่นเอง เอาไปเลยฮะ หมัดมังกร อืม และชักปลั๊กไปแล้วหรือเปล่ายังไงฮะ Unstable ไปแล้ว อื้อหือ เป็นท่าที่ยอมแมวหรือว่าเท่อยู่นะ ถือว่าให้เท่อยู่เลยนะครับผม อื้อหือ ฟ้าเปิดเลยทีเดียว ฟ้าเหลืองเลยนะ ในทีมถัดมาเนี่ยก็เจอแชมป์สองสมัยหรือสามสมัยเมื่อกี้นี้คือไม่เห็นนะครับ คือรู้สึกว่าจะเป็นอันดับที่เจ็ดสิบติดมา สองสาม สมัยเลยใช่ไหม อา ก็ถือว่าเป็นทีมที่อันนี้คือเข้มปลาสแน่นอน แล้ว แล้วผมได้เปิดก่อนนะ โอ้โฮ ถือว่าโชคดีของผมมากๆเลยนะครับ ก็การ cover change ห้าวินาทีก็ถือว่าไม่น่าต้องกลัวเลยนะเราตีเพิ่มไปเพลินๆเลยนะจนนี้การฟ้ายัดเลยนะครับผมไม่รู้ตัวไหนจะเข้ามาอาแต่ขั้นสามมานะที่จริงจังหวะเมื่อกี้เนี้ยผมก็มีให้เลือกสองทางนะระหว่างเปลี่ยนเป็นขั้นสามมาทำ damage แทนนะครับแต่ว่าคือผมไม่อยากเสียหลบกับคนคนนี้เลยนะผมรู้สึกว่าถ้าเราเสียหลบกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่ผมจะบาดเจ็บได้หลายหน่วยเลยนะอ่าใช้ขั้นสามโจมตีต่อกัน cover change ห้าวิเอ๊ยสิบวินาทีด้วยนะครับคิดว่าไม่น่าเอากุนไซย่าเนี่ยลงมารับ take damage นะแล้ว drop combo ไปหนึ่งทียิง blast อีกรอบนึงเลยนะครับตอนนี้ผมกะยิงให้ตายเลยนะแต่คิดว่าไพ่ขึ้นที่ผมใบนึงอืมมันขึ้นเป็นการ์ดเขียวนะต้องรอเขาปัดข้างก่อนแล้วค่อยกดนะครับรอดูสถานการณ์เรียบร้อยโอ้โฮไม่ทันนะครับผมแล้วผมเลือกที่จะปัดหลบทันทีเลยนะไม่รู้ว่า sense ของผมหรืออะไรนะครับทำการยิง blast แล้ว drop combo ไปเลยนะอืมคือเมื่อกี้เนี้ยผมไม่รู้ว่าการ trap มันอาจจะฆ่าเขาได้หรือเปล่านะครับอ้าวแล้วเรารี Unique ขึ้นมาก่อนเลยนะ Ultimate ยัดเลยนะครับผมตายแน่นอนหนึ่งตัวแล้วคือจังหวะนี้เนี่ยขั้นสามเรียกว่า show off สุดขีดไปเลยนะครับ drop combo ทำ damage ลึงๆไปเลยนะอื้อฮือตายไปหนึ่งนะครับการใช้การ์ดเขียวก่อนเลยนะดูสถานการณ์ยังไงซิฮึบ trap เข้ามาอย่างงี้ผมเลือกที่จะ trap หยุดเขาไปก่อนนะหยุดการเคลื่อนไหวทุกอย่างไว้เลยนะครับแล้วดูสถานการณ์หลอกล่อให้เขาทำการกดหมัดอะนะอ้าวแล้วผมเหมือนผมจะปัดข้างไปแล้วหรือเปล่านะจังหวะเมื่อกี้นี้อาแล้วผมยังนิ่งอยู่นะนิ่งนิ่งมากครับนิ่งมากโอ้โฮนิ่งนิ่งเกินครับอาแล้วตีเขาได้นะครับผมได้เวลาเปลี่ยนโบลี่หรือเปล่าไม่เปลี่ยนนะผม take damage ต่อเลยตายแล้ว change เป็นโบลี่ลงมาเลยนะครับดูสถานการณ์อึ๊บการการฟ้ายัดเลยให้เขาสูญเสียเกจหลบไปนะครับอ้าวแล้วผมกะจะ Rising ไม่ทันนะน่าเสียดายมากๆก็ปล่อยเขาตีโบลี่เราไปเลยนะครับคือตอนนี้เขาก็ไม่มีเกจหลบอยู่แล้วนะแล้วเขาก็จะเสียคีทั้งหมดในตัวเขาไปด้วยนะครับผมอาเรียบร้อยครับ Rising ยัดเลยนะไม่ต้องมายืนมองหน้าไม่ชอบนะครับผมอ้าวแล้วชักปลั๊กหนีไปเสียแล้วนะกลัวหัวนมผมล่ะสิก็จบแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะก็ถือว่าคลิปนี้มาแทนการไลฟ์แล้วกันต้องขอโทษด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอในคลิปหน้าแล้วก็ไลฟ์หน้าของวันพรุ่งนี้นะ Let's go.